อันนี้พี่โชเฟอร์ของเรามาแล้วนะครับ ประตู ประตูก็จะปิดแล้วนะครับ ไม่ไม่จะถ่าย นี่นะครับพี่โชเฟอร์นะครับ ห้อยหลวงปู่ทวดนะครับ
เฮ้ยดูด้วย ดูได้ไง
<laughs> สวัสดีครับตอนนี้ เราก็มาในศูนย์ผลิตพันธุ์พืช พระราชทานนะครับเพื่อนช่วยเพื่อน ตอนนี้เรา อยู่ในอุโมงค์นะครับ ในอุโมงค์ซึ่งตอนนี้ เราได้พานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กลุ่ม กลุ่มแรกและกลุ่มที่หนึ่งนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน
มากกว่านั้นเมล็ดมันก็ความอัตราการงอก มันก็จะน้อยลงละแต่ในระหว่างที่เราเก็บเนี่ยก็จะมีการทดสอบความงอกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูวิธีการกันนะครับ ทดสอบความงอกว่าอัตราความงอกของของเมล็ดพันธุ์ที่
ที่เราเรานำมาเนี่ย
เก็บเพื่อพระราชทานเนี่ย
เราก็จะมาปลูก
จะต้องไม่ต่ำกว่าแปด
เราไม่ได้ว่าเพาะ ให้เสียไปเฉยๆนะครับเราก็จะมาปลูกแล้วก็เก็บ ผลผลิต ไว้กินแล้วก็จำหน่ายนะครับ อ่าตอนนี้มาดู
มันเป็นพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย รูปนี้ใครใครว่าเหมือนรูปอะไรบ้างครับเนี่ย อ่า อ่าอ่าภูเขาหนึ่งอ้าวแล้วใครว่าอ้าวปลาปลา อ่าแล้วเป็นเป็นรูปอะไรได้อีกเนี่ย อ่า
เออเออมีมีเหตุผล เรือดำน้ำแม่อินเทนซะด้วย ใกล้เขาแล้ว <laughs> ครูไม่ไปด้วยนะ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่มุมมองความคิดนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ พื้นที่ตรงนี้ พืชผักแต่ละอย่างแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับ
เดี๋ยววันนี้ครูกิต
ตรงนี้ก็เป็นเป็นผลผลิตบางส่วนที่
อ๋อเขาเป็นทหารนี่ว่าเขาเป็นว่าที่ร้อยตรี
ที่นำมาให้นักเรียนได้ได้ดูนะครับ
<laughs> เอาดาบให้เขาดิ
ซองซองที่ที่ครูพูดถึงนะครับ
ติดดาบป้ายปืน
จะมีสองสองอย่าง ซองที่สำหรับให้พระองค์พระราชทานเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ซองที่ผลิตและจำหน่ายแบบนี้ครับซองละยี่สิบบาท เดี๋ยวหลังจาก เดินดูแล้วเดี๋ยวจะมีทางศูนย์มาตั้ง โต๊ะจำหน่ายแบบนี้นะครับใครอยากได้ก็ ซื้อไปปลูกที่บ้านได้นะครับ แล้วก็ ในในในตรงนี้นะครับประมาณนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ มาดูผลผลิตนะครับ อันนี้ก็เห็นแล้วนะครับอันนี้ก็อันนี้อะไรครับเมื่อกี้ผ่านมา โอเคครับจำได้ดีมากอันนี้เป็นน้ำเต้าอันนี้เป็นเป็นลูกใหญ่แล้วถ้าลูกลูกเรากินแล้วกินลูกอ่อน ลูกเท่ากำปั้นมือเนี่ย สามารถต้มจืดต้มอะไรอร่อยกว่าอร่อยกว่าฟักกว่าแฟงนะครับมันจะหวานนี่
นี่อะไรครับ อันนี้มะเขือเทศ จักรพันธ์ ชื่อพระราชทานต้องเรียกตามนี้นะครับ อันนี้จะรสชาติจะหวานอร่อยสามารถทานสด ใครชอบใครชอบกินมะเขือเทศบ้าง
ครูแดงไม่เชื่อ
จริงเปล่า
ครูแดงเชื่อไหม
ถ้ากิน ถ้ากินแล้วห้ามขายนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครูให้นักเรียนโรงเรียนมาระเบียง ใครจะกินมะเขือเทศบ้างยกกันปุ๊บเลยพอกัดเข้าไปขาย ถ้าคนชอบกินมันจะ มีรสชาติหวานอร่อย อ่ะเดี๋ยวครูจะให้เอาใครใครจะกิน ทดลองอ่ะเอาคนละเม็ดพอ อ่ะคนละเม็ด อ่ะคนละเม็ด อันนี้เป็นเป็นพันธุ์คล้ายๆพันธุ์ราชินีนะครับเป็น เป็นพันธุ์ที่สามารถ อ่าได้แล้วกลับไปที่เดิมครับอย่าอย่าอย่าเสียแถวอ่าโอเค มะเขือเทศจักรพันธ์เบอร์หนึ่ง หวานไหมหวานไหมหวานหวานกินให้หมดนะอย่าทิ้งนะ นั่นมาว่าแล้ว อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับอร่อยไหม ไม่ฝาดนะแสดงว่าเราแสดงว่าเราไม่เคยกินนะครับ ครูขอด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ เก็บเก็บเก็บผักมา เหมือนเดิมมาจำหน่ายตรงตรงเนี้ย อ่าอันนั้นเป็นพันธุ์ มะเขือเทศจักรพันธ์เบอร์สองครับส่วนเบอร์หนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับ เบอร์หนึ่งมะเขือเทศจักรพันธ์เบอร์หนึ่ง อันนี้ยังไม่สุกเต็มที่ มันยังไม่แดง มันจะมันจะเปรี้ยวอันนี้จะจะจะไม่อร่อยแล้วถ้ามันไม่สุก อันลูกนั้นอร่อยสุดแล้ว อันนี้จะฉ่ำเม็ดเยอะ น้ำเยอะ อันนี้อะไรครับ
เป็นไงบ้างครับ ลมโชยใช่ไหมครับ
ใส่ลองทานยกมือ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ รอกินข้าว
อ่านี่อะไรมาดูใกล้ๆ
เพิ่งลงรถ
รอกินข้าว นึกนึกถึงไอ้นะนึกถึงนพลเลยอะนึกถึงออโต้เลยอะที่เวลามันนั่งอะไรอะมันต้องขัดตูดอะ
โอ้มีพริกไทยด้วย พริกไทยสาหร่ายพวงเงินโอ้โหมาอีกเอ้า มีอะไรอีก องุ่นนะครับโอ้ อะไรนะครับ กะเพราแดงโอ้กะเพราแดง
ใบแมงลักอุ้ย
อันนี้คือโหระพานะครับโหระพา
นี่
โหระพาที่ไม่ผัดใส่หอยลายนะครับ
อันนี้แสดงไม่ทำกับข้าวนะ
ไม่กระโดดเลยคล้าย
บางคนอาจจะยังไม่เห็นเม็ดมัน เพราะว่าที่เราที่เราผลิตเมล็ดพันธุ์เราก็จะต้องเอาให้เขาออกออกดอกแบบนี้ครับ แล้วเราก็
ตอนแรกบอกไปแล้วโหระพา
เราก็จะเก็บผักที่แก่นะครับ แล้วก็เอาไปตากแดด แล้วก็มาคัดแยกเมล็ดพันธุ์ด้วยมือนะครับ
จดไว้จดไว้จดไว้
ในหนึ่งช่อเนี่ยเขาจะมีอยู่สามเมล็ดไอ้ไอ้หนึ่ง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  หนึ่งกีบน้อยๆเนี่ย มีอยู่สามเมล็ด เราใช้มือคนเนี่ยแยก บี้ออกมานะครับ ตาก พอตากเสร็จเราก็เราก็นำไปส่งเก็บไว้ที่โรงแพ็คเหมือนเดิม ผลไม้ปีศาจโอ้โหใหญ่ ใครเคยใครเคยทานแตงกวาบ้างยกมือแตงกวา เออ ที่เราเคยกินอ่ะ มันจะลูกน้อยๆนะครับมันเขาเรียกว่าลูกหนุ่มลูกอ่อนแล้วมันจะมันจะหวานใช่ไหมครับ อันนี้เราผลิตเมล็ดพันธุ์เราก็ต้องปล่อยให้เขาแก่ให้เขาแก่เขาจะลูกใหญ่แบบนี้นะครับแตงกวาจากลูก ตอนนี้มันสุกเต็มรอเลย เก็บเก็บลูกแบบนี้นะครับ นะครับวันนี้ อันนี้อะไรครับ อ่าบางคน
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิลทูไทย ดอท โอ อาร์ จี ครูแชมป์ ดอท คอม และ เฟซบุ๊ก ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ